ขายังมัน ออกหมากร้ายก็เขา
พวกเขาปลูกขายในสวนเขาดังไฟใช่หนอเขาดังไฟเขาว่าเขาอุ่นนี่โมเมนต์หนอเขาเขาดังไฟไม่เป็นหมา
เออเขาดังไฟมันเป็นหมากลุง
พวกเจ้าคือเห็นพวกปลูกมึงน่ามาสืบปุ๋ยเนี่ย
ท้าไอ้แดงเด้อท้าไอ้แดงแล้วมาเด้อท้าไอ้แดงไอ้แดงปลูกหน้าไข่จะนอนแล้วมาจะดังไฟเด้อสิมอดแม่ก็มากินเพื่อนก็มากิน
แล้วพวกเขาเปิดขายปุ๋ย
ใจยังไงแล้วบาน
เขาดังไฟเอา
ดังไฟหูจะหน่อย
กำลังกำลังรู้เลยนี่ว่าเขาดังไฟ
เขาเขาเขาเห็ดสูตรไหมนี่
มันก็เบิ้ลน้ำข้นเนี่ย
ว่า มันใหม่นะนี่นะ
ใครเห็นเนี่ยนั่นมีคู่อยู่วัดกันยากนั่นมีคู่อยู่วัด
พ่อพ่อพ่อมันใหม่ท่วงใหม่ใส่แล้ว ทายเอาซ้ำนี่เลย
สิปาดจุบ่ปาดจุนะ
บ่บ่ต้องจู้ต้องกี้ไปจู้ที่ดิบในเตาหุ่น
โอ้ยปาดน้ำ
ปาดกินที่บีบโลดนึงหั่นน่ะ
เห็นน้ำมีคู่อยู่วัดกันยากน้ำมีคู่อยู่วัด
เพราะไหนมันใหม่คางแล้วบ่ได้เลย
ว่าสิใครถูว่าสิใครถู ว่าสิใครมาถู
เออเคี้ยวขึ้นแผนกพัก แผนกบักแตง โอ้บักแตงครับแม่บักแตงที่คนละยี่ห่อเลยโอ้ยแดงมาก
เล่าแดงพักได้แดง แผนกเล่าแผนกก็นั่นได้
แจ๊บแจ๊บเอาถ้วยเจ๊มาในถ้วยนะ
เสียบ่ เอาเอา
แสดงว่าข้าว
เอาครับอ่ะ
แสดงว่าข้าวเนี่ยเจอนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบางช่วงผมเสร็จผมจนหัวขึ้นลังเพิ่นผู้เสร็จเลย
ในการได้บ่พี่ อะไรอ่ะ แม่นสิพี่
อ่าเว้นมากกับโต้น้ำอยู่เนาะ
เอาครับ
เอาตัวใหม่ได้
สั้นก็ยังก้อยดิบดอกเลย สุกดิบบ่ดีได้
ดู มาแบ่งมาแบ่ง
สุกอยู่แล้ว
ชุบครับชุบ
ไม่
ก็ไปจี้ตัวนี้แล้วเด้อเนาะ
อืมอืมเอาเอาพูละตอนพูละตอนเอา
บาดมือกันเลย
เอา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 ไอ้จะโจ้น้ำไอ้จะโจ้น้ำตอนนึงเอาจะโจ้ตอนนี้
แจ่มน้ำเจียว
พักเดี๋ยวปะ
ผักหมดใจเนาะ
พัก มามาถ่ายพักมาหน่อย
อืม ตายเบิดหมูเลยเนี่ยอยู่
แบบนี้คือนี่หักกันกัน
พิจารณาก็เอ้ย
อร่อยดี
ลองวิชานะ ลุงมาที่ลองวิชาอยู่
ลูกค้ามันมันถึงนี่มันยัก
เฮ้ยอันนี้ นั่งนุ่มใจกันเมื่อกี้นี่เนี่ยอันนี้
คนเคยอยู่ในป่าเนี่ย
คนเคยอยู่ในป่าเมื่อกี้เลย
ไก่ต้มไก่บ่มีอันนั้นเขายังเอาไก่จุ่มหน้าเอาไฟเผาเลย
เฮ้ยเผาเลยข่อยคือกัน เผาเลยนะ
เคยอยู่ป่ามากกัน
เอาแค่พี่
ไม่ได้โลกบ่เป็นเป็นเครื่องเย็บเหนียว
กินเรื่องอย่างที่กรรม
เขาเรียกเสียได้
ออกเห็นบ่นี่สมัยนี้ออกลูกจาก
ไปกินมันนี่ได้ได้ไอ้ไอ้นี่
พาพาพาปิ้งรถพาปิ้งรถ
เอาเอาซ้ำมาซ้ำมาซ้ำมาเฮ็ด
พาอัวเกลือปิ้งรถพาเลยอันนี้มันเป็นตะปิ้ง
คือปล่อยเถอะเฮ้ย
เฮ้ยเป็นคนจับมาเลยนี่
แม่นบ่ไปปล่อยเถอะ เพชรฆาตที่
มันหอมเลย
ถ่ายเอาคักเอาเนี่ยอีเนาะ
โอ้ยใช่ให้น้อง
บ่เอาถ่ายคักคักรถ ตอนหด ขั้วหำมันออกหมดปิ้งปิ้งปิ้งหำมัน เฮ็ดได้นี่เอาแวะหรือเอาขาออกมาย่อยช่วยกัน
อืม
เอาเป็นขาเนาะออกมา
เออเอาไปค้าแล้วมันแล้วไป เอ็ดนั่นหมดแล้ว
เออไปเฮ็ดตุ่มแม่นยังมันอย่างอย่าง
ก็อย่างย่างก็ย่างเขาสำเร็จลูก
ใช้ทานนะบ่ลูกเตาเขาใช้ทานนะ
เออทานใส่เนาะอัน หมดอันจุ
ไหนบ้านนี่จะปิ้งกินได้บ้านนี่บุจีก็บ่ได้กินดิบคือเขาได้บ้านนี่
ในกินดีบางอย่างจำจู
จำจุ จำจูหมู
ใช่คนนี้อิ่มได้ค่าโค้งมันจะข่อย
เฮ้ย อืมดังมันนี่
เอา เอา
กะละมังเลยกูจุจุไปกะละมังดำเลยจุกูย่างต่อไปเลยจุซิ่งเลยกู
เราจุไอ้ซ้ำเพื่อนจะคล้องเลยไปเอาข้าวรถ
เอาโลดเอาโลดสังว่าตัวเองเลย
เออ อยู่หลายปีเดี๋ยวพวกเองเนี่ย แต่อยากได้เมียเขาเราก็สิหาให้เท่านี้นะนะ
อ่าของก่อนเด้อ
แน่เดี๋ยวก่อน โอ้
กะเสียงว่ะหมอนี่คือกะเสียงว่ะ คือกะเสียงว่ะหมอนี่
กาเสียง
เออเอากะละมังดำมาใส่จุ
อุ้ยเว้ย มา หาละ
อืมพอดีว้ายจำลูกตัวเพื่อน
ผ่าพามึงเอ้ย
ใครอยู่ เห็นเลยครับย่างน้ำเลย
คิดมาอยู่ด้านนอก
แน่นวันที่คุณยุทธ
มันแท้ตัดหญ้า
จักโมมันเลยโมตึ
ยามนี่ยามันตายอยู่นะ
พี่ มากินนะ เที่ยวกูช็อตที่ดีรอเนาะ
โอ้ยใจส่งให้น้องน้องมันสิไปลงเฮ็ดลูกคลิปไปตัดต่อเองมันดอก
ดีเป็นยังมันดีนะอีก เอก
ไข่ห้ำมันเนี่ยเจ๊
ไอ้เพียงนี่
คุยมันถือว่าไว้ไว้ปีละหาง
คุยมัน ทิมอยู่บ่
ไว้ปีละหาง
ปิ้งปิ้งกินรสไหน
บ่เขาเขาว่าทีมใส่กระสอบไว้มือเดี๋ยวลงสา
บ่ กินข้อยเพิ่มข้อยนะเขาว่าน่ะ
เออให้คนซะ
เดี๋ยวลงสานะ
เอกเจ้ยกินข้อยเพิ่มข้อยเด้อ น่าเนี่ยบ่เสือลูกอยู่
โอ้ย
เขานี่โว้ย
ไม่แซงยาน่ะ
เฮ็ดไฟเขาตะมันเทียน
โอ
โอ้เฮ็ดไฟเฮือนตะบนเทียนบ่
้
เพื่อนไอ้ข่อยได้
ให้เป็นเป็นลูกน้องแม่ขวา
เพื่อนไอ้โบยข่อยได้นะ
ว่าสิไปคงนะคะเพิ่นเพิ่นให้
ปีกได้นะนังน่ะปีกได้นะปีกได้นะ
อาจารย์ที่พร
ปีกได้ตัวนั้น
โทรหาพ่อกัน
เออตาหาง
นี่นี่กะละมังนี่นี่ครับกะละมังนี่
ตอนนั้นเสียบปีกให้ก่อนนะ
เออ
โอ้หนังใส่นั่นเด้อ ใส่นั่นเด้อใส่เลือดแป้งเปลือง
เออไปเลือดแป้งเลยเขาให้เทพนึกว่าเพิ่นซื้อมาแล้วบ่
มีอยู่เลย พวกไปพวกเขาเนี่ยเนาะ
กูไม่ยุ่ง เอาได้ไดวะ
มันอ่านมือแล้วเนี่ย พอมันเข้า เนี่ยนี่ฟาดดีแล้วฟาดบินหรือเนี่ย
โอ้เจ้าแขกบ่ได้มากินน้ำหมูเลยโอ้เจ้าตนหมออยู่ เมียคุ้ม
กันปานนั้นก็โทรเอาอ่ะมีเบอร์โทร
บ่บ่มีเด้อข่อยบ่ได้มีเบอร์โทรเด้
ทราบมั้ย ข้าวเหรอบ่
ว้าว
เรามาเฮ็ดช่วยนะ
มือกล่องนะ
ดันดินดันดอนนะ
คลิปร้อยวิวนี่นะคลิปร้อยล้านวิวนะ
พี่น้อง
ผ่านหัวเขาแล้ว เอา
เอา เฮ็ดเลือดแป้งเฮ็ดเลือดแป้งก็เฮ็ด
เฮ้ยหมูยังอ่อนหน่อยอยู่ อ้วน
จากหอดพระลูกาอยู่นะนี่
อุ้ยลูกค้ามันใส่มัน
โอ้กูซื้อว่าพันหนึ่งคนได้หัน
โอ้มากไว้
มาก้อยได้ตามเนาะ
มาก้อย
ซื้อต้องอาจารย์ชี้หน่อยนึงมาโอ้ยนี่อยากกินนะ
โอ้ซื้อมาไปกิน
จะบ่ซื้อได้ร้อยเดียว
เด้เด้ไปทำแม่แม่เนี่ยเอ็ก
อาจารย์ที่พัง
เอาไปคั่วอยู่เตียงนั่นเลยบ่
บ่แล้วง่ายเด้มาต่อย
เออบ่แล้วงาได้นี่บ่ได้กว่าพี่ ทำแม่เนื้อเด้อย่างก้อยกันอันจุไอ้นั่นน่ะเลือดแป้งน่ะ
แม่ถูกต้องเลยเนาะ
โอ้ย
เอาโทรหากูนะ
เออ
โทรหากูไม่โทรศัพท์
เอออยู่นี่หูจักโลนะอยู่ข้างเฮือตะเสียงนี่ว่าสิ
มาจ้าอีกมึงมันถูกเบอร์โทร
บอกเขาตัดไว้พวกนี้
วงล้านหนึ่งเลย
นี่ดีโคตรดี
จะไปแย่ไปเลย
เดี๋ยว
ที่เราใช้ตัดตัดน้ำแกออกแกออกเออ
โอ้ยไทยนอกเลยนะ ตัด
ตัวนี้ใส่ไว้ความ
ใส่กระมังเลยครับ
ดึงออกที่ละลำตัวนี้ก็ดีเลยผมว่าขังตัวเรื่องของคนนี้เจ๊
ตัวตัวต้มตัวซับตัวยัง
ว่าไม่ได้ไกลไกล
มันจะลั่นคอแข็งโป้ง
ไก่ตีไก่ด้วยน่ะ
ไก่ตีก็ได้ไก่ก้อยก็ได้
แม่เจ้าจะไปจะไปเป็นบอกพันนี่บ่
เอาเอาไปก้อย
โอ้ยเออใครอยู่ไปปล่อยมันเจ็บสีใช่ไหมคะเนี่ย
เอายังอีกเอา
สามเอาสามเศษเศษไม่
ใส่ใส่ไหม
เออข้ามครับ
ตอนนี้มาอยู่ทางผีกับคากเลยครับเนาะ
ไม่ต้องใจก็บ่หลอกฉันหรอก
ครับผม นี่ครับ